จี้ความสามารถออฟป้องกันอีกแล้วเหรอครับเนี่ยทำไมชอบมีจี้แนวนี้มาเยอะจังครับนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก็สวัสดีครับทุกคนนะก็วันนี้นะครับมีจี้ใหม่มานะครับนะเป็นจี้ที่เคยเอามาแจกทดลองปะนะครับ ชื่อจี้ก็คือ แหวนป้องกันเบ็ดเสร็จนะครับนะความสามารถของจี้นี้นะครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการ์ดดวงโจมตีและป้องกันการดึงนะครับ และเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งนะครับนะ ดูสิครับดูความสามารถมันสิครับหืม ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งและออฟป้องกันหกสิบนะครับ พูดถึงจี้ที่มีออฟป้องกันนะ ผมนึกถึงจี้นี้เลยครับ หมวกเกี้ยวน่ารักนะครับนะจี้นี้ก็คือจี้ที่มีออฟป้องกันอยู่ในความสามารถของมันนะครับ นะ คือผมบอกตามตรงเลยว่าจี้ใหม่เนี่ยแบบป้องกันเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับ ไร้สาระมากนะครับ ไม่มีความเก่งเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เราเนี่ยไปใส่จี้อะไรก็ได้ครับที่เป็นยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ จะใส่เออ จะใส่โกเลมโล่ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใส่กับดักของสปายนะครับนะแล้วก็ทำออฟป้องกันห้าสิบ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับห้าสิบกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากการที่ผมเล่นมานะแทบไม่เห็นความต่างเลยนะครับเอาจริงๆนะครับอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับจะแจกความสามารถเสริมมานะครับก็คือออฟนะ เมื่อเราปิดอีเวนต์ที่ใหม่เนี่ยนะครับจะได้รับออฟนะยกเลิกการโจมตีเรียกตัวนะครับก็คือพวก ปัดเชิญปาร์ตี้ ดึงอะไรแบบนี้นะครับนะ ก็คือออฟป้องกันการบังคับย้ายนั่นแหละนะครับนะ ซึ่งจะสุ่มเปอร์เซ็นต์นะครับสิบห้า ยี่สิบ สามสิบนะครับ หมายเหตุค่าของความสามารถจะแสดงผลตามเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับ พระเอกของความสามารถ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือใครกันนะนะครับ คือผมบอกตามตรงเลยนะว่า เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เนี่ยสิบห้านะครับ ยี่สิบเนี่ย ส่วนน้อยและนะครับสามสิบนี่คือแบบ ต้องดวงดีขนาดไหนนะครับแล้ว ผมบอกตามตรงเลยนะหมวกป้องกันมันดีกว่าเยอะเลยนะครับถ้าสามสิบไม่ออกทีนึงเราก็ตัวแตกแล้วนะครับ หมวกป้องกันแปดสิบมันยังไม่อยากจะออกเลยนะครับนะ ก็สำหรับจี้ใหม่นะครับต้องใช้ จี เอส สี่ชิ้นในการแลกนะครับ จี เอส หนึ่งชิ้นเนี่ยก็เอาไปแลกตั๋วสุ่มจี้ได้นะครับ มีหมวกป้องกันนะ ของรางวัลในตั๋วสุ่มจี้เนี่ยดูดีกว่าจี้ใหม่อีกนะครับ โดยเฉพาะสามจี้บนนะถือว่าดีมากนะครับนะ ถ้าได้มาคือโชคดีนะครับ เราต้องหา A ธรรมดาสี่ชิ้น แล้วก็ A ธรรมดาอีกสามชิ้นนะครับแล้วก็ A บวกสองชิ้นนะครับ ก็ อีเวนต์นี้นะของที่หายากนะครับ A นะครับ ผมสัมผัสได้เลยครับว่า A จะออกยากกว่า A บวก A บวกจะครบก่อนนะครับนะ แล้วก็มีอีเวนต์การเล่นนะครับนะก็เล่นแล้วก็ได้ จี เอ ไปแลกของรางวัลนะครับนะ สะสมครบสามชิ้นก็ได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับห้าชิ้นก็แลกแสงได้นะครับนะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็สำหรับคำแนะนำของผมนะครับจี้ใหม่อย่าหาทำนะครับเราไปใส่จี้จะเป็นค่าผ่านทางอย่างอื่นนะแล้วใส่ออฟป้องกันดูดีกว่าเยอะนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์พักผ่อนนะครับเราเก็บเพชรรอของดีๆในอนาคตดีกว่านะครับนะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับนะใครยังไม่ได้กดติดตามกดได้นะครับปุ่มแดงๆนะครับนะ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับทุกคน